เกือบแล้วนะฮะเหลือเจ็ดร้อยเมื่อกี้นะครับมาฟาดกลับมาพันหนึ่งเมื่อกี้ หุยมง โอ้โหดอกนี้สวยๆนั่นเลยครับโอ้ยดอกเดียว ห้าพัน ครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับผมมงมาก็เลิกดิครับรออะไรเพื่อนๆ โอ้ย ห้าพันสองร้อย บาทครับนอนๆ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับโรม่านั่นเองนะครับนะในค่าย สล็อต เอ็กซ์ โอ นะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีทุนอยู่ที่ สองพัน นะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นใน bet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยดีกว่าเฮ้ยหรือว่าเจ็ดสิบห้าพอดี นะครับอ่ะ bet หนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับมาเทอร์โบไปนะครับ มากด auto ไป นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสามารถแบบว่านะครับเข้าโบนัสฟันสิงโตได้หรือเปล่านะฮะ นะครับ ทุน สองพัน นะครับวันนี้ นะถ้าใครแบบว่าดูคลิปนี้แล้วนะครับผมสนใจนะครับอยากไปลองเล่นเองนะครับนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับผมนะสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ นะครับผมรองรับระบบอ่านะครับ True Wallet ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่านะไม่สะดวกแบบโอนธนาคารธนาคารอะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถฝากผ่าน True Money Wallet ได้นะครับผม เฮ้ยมาโอเค combo สามนะฮะอีกลูกอุ้ยนะแหละสวยนะฮะ มา combo สี่เข้านะฮะเอ้ย combo ห้าต่อสวย นะครับห้า free spin ครับเพื่อนๆ เออได้อยู่ได้อยู่นะ นะครับไหนๆก็ได้อยู่ได้อยู่ ไป free spin ห้ารอบนะครับผม อ่าอย่างน้อยก็ ยังดีนะนะครับผมที่มันมานะฮะ อุ้ย bet ร้อยห้าสิบก็ถือว่าเยอะอยู่ นั่นแหละครับผมหนึ่งร้อยไปนะฮะ โอเคนะครับผม นะจบมาที่นะครับเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆมากดต่อไปครับกดต่อไปนะฮะ ทุน สองพัน นะฮะ นะจะเข้าหรือไม่เข้านะฮะ อืม นะเอาปั่นธรรมดาดีกว่านะครับผม มานะครับลุ้นแค่โบนัสอย่างเดียวเลยนะฮะถ้าได้เข้าฟันสิงโตน่าจะสวยอยู่นะเพื่อนๆนะครับน่าจะได้กำไรอยู่อ่ะ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยนะเพื่อนๆตายแล้วโอ้โหได้อยู่นะครับมาห้าสิบบาทนะฮะ ต้องลงแล้วแหละโอ้โหจังหวะนี้ <laughs> เหลือหกร้อยนะฮะ โอ้ยนั่นแหละสวย มาครับสองร้อยบาท มาต่อ ลายยังไม่มาครับลายไม่ค่อยมานะครับ ลายมาดีนะช่วงแรกๆนะฮะเออพอหลังๆมาเริ่มนะครับเริ่มนิ่งแล้วตอนนี้ เฮ้ยมาวะเฮ้ยโลว่ะเฮ้ยโลว่ะเออนั่นแหละสวยนั่นแหละสามร้อยไป สวยอยู่ขวนเออสวย มา มาอีกนะครับองุ่นองุ่นโอ้โหดอกนี้สวยดีครับผม มาอีกครับตอนนี้ได้มาอีกสี่ฟรีนะฮะเพื่อนโอ้ยเต็มจอนั่นแหละครับสามร้อย สวยๆนะฮะโลต่อ พลาดพลาดพลาดนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะเพื่อนนะครับโอ้โหอย่างน้อยตีทุนคืนมาได้ก็ยังดีนะฮะเราได้มาอีกห้า free spin ครับเพื่อนๆนะถือว่ายังโชคดีอยู่เพื่อนๆโอ้ยดอกนี้สวยครับสามร้อยบาทไปนะฮะ โลต่อ โหลายโลมาแบบดีมากนะเมื่อกี้ นะครับนะโลมาแบบดีมากเลยอะลายมาแบบโคตรสวยเลยเมื่อกี้ มารอบหนึ่ง นะครับก็จบไปที่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะ ไปต่อนะฮะตอนนี้ทุน สองพัน กลับมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะฮะ เออ นะครับจากเกือบเกือบหมดแล้วเมื่อกี้นะครับผมเหลืออยู่สี่ร้อยกว่าบาทนะเพื่อนๆนะครับปั้นกลับมาได้นะฮะ มาเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆครับ นะลุ้นยาวๆนะฮะลุ้นยาวๆนะฮะโบนัสจะมาหรือเปล่านะฮะ นะสิงโตอ่ะสิงโตจะมาให้ผมฟันหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับ นะใครที่อยากเล่นนะครับก็ไปลองกันได้นะครับเกมนี้นะฮะโรม่านะนะครับหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเคยแบบคุ้นเคยกันแล้วแหละนะครับนะโรม่าในค่าย เอ็กซ์ โอ นะครับเพื่อนนะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ นะวันนี้ก็ผมจะลงแต่คลิปโรม่าเลยนะฮะนะครับจะเล่นทุกเกมเลยนะครับที่เป็นเกมโรม่านะวันนี้ นะฮะนะเดี๋ยวจบเกมนี้นะครับเดี๋ยวไปเล่นโรม่า X ต่อนะฮะเดี๋ยวจบโรม่า X ไปเล่นโรม่าพัดต่อนะฮะเออ นะครับจัดแม่งทั้งสามเกมเลยวันนี้นะครับ มา กดต่อไปฮะ อืม มาครับห้าสิบ ห้าสิบ โหยมาสวย นั่นแหละ ร้อยหนึ่งนะฮะ ได้ต่อได้ต่อโอเคนะครับ องุ่นองุ่นองุ่น ฟรีฟรี คอมโบสามแค่นั้นเองนะฮะ โอ้พลาดคาดเอ่อพลาดไปแค่หนึ่งพลาดไปแค่หนึ่ง มาได้โลได้โลร้อยห้าสิบบาทไปนะครับ เอาได้แจกกันต่อนะฮะ มากดต่อไป องุ่นไม่ยอมมานะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้นะครับไม่แทบจะไม่เห็นโบนัสเลยนะฮะโบนัสแบบไม่ค่อยมาเลยเพื่อนๆมารอบนี้เปิดเทอร์โบเล่นเลยนะฮะ โหดูดิดูดิขาดแค่ตัวเดียวเองน่ะแจกันน่ะโอ้ยเกือบได้โล่เต็มช่องอะเมื่อกี้ โอ้เสียดายนะฮะเสียดายมากเลยโอ้โหดูดอกนี้ก็สวยอยู่สามร้อยนะฮะ นะถือว่าได้นะครับเรียงมาสวยนะฮะสลับฟันปลาไป โอเคได้อยู่ อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ครับ มาแจกันโอ้โห อืมนะครับพลาดพลาด มากดต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้ทุนอุ้ยดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบครับสวยๆนะครับทุน สองพัน นะครับผมตีกลับมาเป็น สองพันสามร้อย แล้วตอนนี้ นะครับ เออนะครับถือว่านะถือว่าใช้ได้เลยนะวันนี้โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบครับสวยๆเลยดอกนี้ โอ้แปดร้อยไปนะฮะตอนนี้ มาตอนนี้กำไรแล้วนะฮะกำไรแบบ แปดร้อย เจ็ดร้อยอ่ะนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ นะแบบว่ายังอุ่นใจอยู่นะได้กำไรมาแบบเนี้ยเฮ้ยโล่โล่ต้องมาแล้วเพื่อนๆสลับมาแบบนี้ โอ้โหนะฮะ เสียดายจะจัดดูดินะครับองุ่นมาแทนที่ได้ไงวะ มา โอเคนะครับคอมโบหนึ่งไปนะครับได้ต่อแน่นอนนะครับดูลายแล้วนะฮะ โอเคนะครับถ้าจะได้นี่ต้องเป็นสิงโตแหละ โอ้โหนะครับแจกกันนะฮะ อุ้ยดอกนี้มงมงมงมาครับเพื่อนๆมงกุฎมาโอ้โหนะฮะ โอ้โหโคตรเสียดายนะฮะโอ้โหทำไมไม่เปลี่ยนโลกเป็นมงกุฎวะ ไปครับ มาฟันต่อไป กดต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้นะฮะทุน สองพัน นะฮะแทบจะไม่ได้แบบ นะครับทุน สองพัน กำไรแบบยังอยู่เลยตอนนี้นะฮะ นะเราแบบกดต่อได้ยาวๆแบบเบ็ดร้อยห้าสิบอ่ะเพื่อนๆ นะครับลุ้นแค่แบบคอมโบใหญ่ๆมาเซตหนึ่งแล้วก็แบบขอโบนัสก็ได้นะฮะนะถ้าได้โบนัสแบบได้ฟันสิงโตอะไรเงี้ยผมเลิกเลยนะนะครับถึงจะแบบฟันไม่คมฟังไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะเลิกเลยนะฮะ มากดไปครับกดไป นั่นแหละใจการไป โอ้โหโบนัสสองตัวเพื่อนๆมาเฮ้ยโอ้โหมงมงมาแบบ โคตรสวยนะฮะลายมาโคตรดีนะฮะถ้าแบบฟันอีกรอบหนึ่งผมว่าเต็มจมเต็มจออะนะฮะ มีเต็มจอเมื่อกี้ ไปฮะตอนนี้เริ่มกลับมาแบบ นะครับนะเข้าเข้าขั้นแบบอันตรายแล้วตอนนี้นะฮะ เหลือเจ็ดร้อยบาทนะตอนนี้ มาอุ้ย หนึ่งพัน บาทสวยๆนะฮะ โอ้ยนะครับผม นะถือว่าดีนะฮะโอ้โห เกือบแล้วนะฮะเหลือเจ็ดร้อยเมื่อกี้นะครับมาฟาดกลับมาพันหนึ่งเมื่อกี้ อุ้ยมง โอ้โหดอกนี้สวยๆนั่นเลยครับโอ้ยดอกเดียว ห้าพัน ครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับผมมงมาก็เลิกดิครับรออะไรเพื่อนๆ โอ้ย ห้าพันสองร้อย บาทครับนอนๆ โอ้ย นะครับ แบบโคตรสวยนะฮะมงมาแบบรอบเมื่อกี้อ่ะ แบบสวยจัดๆนะเพื่อนๆนะใครที่อยากเล่นนะฮะก็ไปลองกันได้นะฮะโอ้ผมเลิกเลยนะครับบอกแล้วว่าคอมโบใหญ่ๆเซตเดียวผมเลิกเลยนะฮะโอ้เมื่อกี้มงมาแบบสวยมากๆนะเพื่อนๆนะใครที่แบบดูทันก็เออนะครับนะก็ไปแบบลองเล่นดูนะฮะเกมนี้นะฮะสล็อต เอ็กซ์ โอ นะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ทุน สองพัน ได้กำไรมา สี่พันสี่ร้อย แล้วนะฮะก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะฮะถ้าใครอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะฮะก็ กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ